ชวนโยมเรียนพระไตรปิฎก เรื่องสักการสูตร คนมีบุญน้อยมักคอยอิจฉาผู้อื่น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก ประชาชนชาวอินเดียในสมัยนั้น สักการะเคารพ นับถือ บูชา นอบน้อมพระองค์ ถวายปัจจัยสี่แด่พระองค์มากมาย แม้พระภิกษุสงฆ์มหาชน ก็สักการะเคารพ นับถือ บูชา นอบน้อม ถวายปัจจัยสี่มากมายเช่นกัน ส่วนพวกอัญญเดียรถี ปริพาชกไม่ได้อะไรเลย แม้การเคารพนับถือก็จืดจางไปเกือบหมด จึงเดือดร้อนทนไม่ได้กับการที่ประชาชนนับถือพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ และถวายปัจจัยสี่มากมาย ตรงกันข้ามกับพวกตนที่ได้ปัจจัยสี่น้อยเหลือเกิน ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน อิจฉาริษยาพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์มาก ดังนั้นเวลาเห็นพระภิกษุสงฆ์ที่ไหนก็จะด่าข่มขู่เกรี้ยวกราดใส่ ด้วยคำหยาบคาย และคนกลุ่มลัทธิเหล่านี้ ก็พยายามใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้าด้วยวิธีการต่างๆ พระภิกษุสงฆ์จึงได้กราบทูลเรื่องนี้ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าถึงเรื่องดังกล่าวนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อเธอทั้งหลายได้รับสุขและทุกข์ ไม่ว่าในบ้านหรือในป่า ก็อย่าใส่ใจถึงสุขและทุกข์นั้นว่ามีสาเหตุมาจากตน หรือจากคนอื่น ผัสสะคือการเห็นรูปทางตา ได้ยินเสียงทางหู รู้กลิ่นทางจมูก รับรสทางลิ้น ถูกต้องทางกาย รู้สึกอารมณ์ทางใจ จะเกิดได้ก็เพราะอุปธิคือขันธ์ห้า เมื่อไม่มีอุปธิคือขันธ์ห้าผัสสะจะเกิดได้อย่างไร อธิบายธรรมเพิ่มเติมว่า พระพุทธเจ้าให้เราสดับสุขและทุกข์ พระพุทธเจ้าให้เราดับสุขและทุกข์ที่ได้รับมาจากไหนก็ตาม แทนการไปโต้เถียงไปทะเลาะกับใคร เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ ถึงเถียงชนะเถียงแพ้ก็ไม่เกิดประโยชน์ หรือสู้ชนะสู้แพ้ก็ไม่เกิดประโยชน์ การดับสุขและทุกข์ก็ต้องดับทางที่มันเข้ามา คือตาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ คือขันธ์ห้านี้เอง ขันธ์ห้าที่ยึดว่าเป็นตัวตนของเรานี่แหละ หากไม่ยึดความทุกข์ก็ไม่มีที่มา ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเรา ไม่ได้เกิดจากเขา เมื่อพิจารณาว่าขันธ์ไม่มีแล้ว ผัสสะก็เกิดไม่ได้ ทันขันธ์ห้าก็ทันทุกข์และสุข เราลองมาตรวจดูตามความเป็นจริงว่า เวลาสุขหรือทุกข์เกิด มันเกิดอยู่ตรงไหน ทำไมมันถึงสุขหรือทุกข์ หากมีคนชมเราก็มีความสุข อันนี้ข้ามไปก่อน เรามาดูว่าความทุกข์ดีกว่า เช่นเวลาเกิดความทุกข์ เราลองพิจารณาดูว่าความทุกข์นั้นมันตั้งอยู่ตรงไหน อะไรคือความทุกข์ มองจากเส้นผมบนศีรษะก่อน ความทุกข์อยู่ในเส้นผมหรือเปล่า อยู่กับหนังศีรษะหรือเปล่า อยู่กับกะโหลกศีรษะหรือเปล่า อยู่ในสมองหรือเปล่า มองลงมาเรื่อยๆ มันอยู่ตามลำไส้ กระเพาะอาหาร ในกองอุจจาระ ปัสสาวะ หรือมันอยู่กับปลายเล็บเท้า เมื่อมองตามความเป็นจริงอย่างนี้ เราก็ไม่เห็นความทุกข์เลย หรือหากเห็นว่าความทุกข์มันเกาะอยู่ที่ตรงส่วนไหนของร่างกาย เราก็ต้องเอาออกได้ แล้วก็ไม่ให้เกิดอีกได้ หากเราโมเมเอาเองว่า อวัยวะทุกส่วนของร่างกายคือตัวเรา เราก็ต้องสั่งได้ บังคับได้ ควบคุมได้ เช่นอย่าให้มันเจ็บ อย่าให้มันป่วย อย่าให้มันแก่ อย่าให้มันตาย อย่าให้มันเน่า อย่าให้มันอยู่อย่างเดิม ให้มันผ่องใส ให้มันเปล่งปลั่ง ให้มันสวยงามตลอดเวลา จะเห็นว่าเราสั่งการอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าส่วนไหนของร่างกาย สั่งไม่ให้ปวดอุจจาระปัสสาวะก็สั่งไม่ได้เลย สั่งไม่ให้หิวไม่อยากก็สั่งไม่ได้เลย ถึงขนาดนี้แล้ว ความรู้สึกว่าตัวเราก็ยังมี แต่หากจะให้จิตที่มันยึดว่าเรานี้ ให้มันยอมรับจริงๆว่ามีเรา มีของเรา มันก็ไม่เอาอีก เช่น น้ำลายที่ถมทิ้งลงพื้นดิน หากยังยึดว่าเป็นเรา เพราะมันออกจากตัวเรา ก็ต้องเอาน้ำลายเข้าสู่ร่างกายเหมือนเดิม ไม่ควรทิ้ง เพราะมันเป็นเรา เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา จิตที่ยึดว่าเรา มันก็ไม่เอา ไม่ยอมดื่มกินน้ำลายตนเองแน่นอน หรือเกิดหนอง เลือดช้ำ ก็ต้องบ่งออก หากยังคิดว่านี้เราก็ดึงกลับเข้าร่างกายเหมือนเดิม เพราะมันเป็นเรา จิตที่เคยยึดว่าเราว่าของเรา มันก็ไม่เอาอีก ทุกๆชิ้นส่วนของร่างกายนี้ ตอนนี้ที่มันยังดูดีใช้การได้ ก็หลงยึดว่าเราว่าของเรา แต่หากมีส่วนไหนใช้ไม่ได้ หลุดออกมา จิตที่ยึดว่าเราว่าของเรา มันจะรังเกียจทันที ไม่เอาแล้ว พิจารณาเพียงแค่นี้ก็เห็นความจริงแล้วว่า ไม่มีเราจริงๆ เมื่อไม่มีเราแล้วความรู้สึกสุขและทุกข์เกิดได้อย่างไร ก็เพราะสติไม่มีปัญญาไม่มี จึงหลงโมเมเอาอวัยวะนี้เป็นของเรา เพราะมีเราเราจึงทุกข์ แต่หากพิจารณาให้ลึกๆแล้ว คำด่ามันไปทำลายส่วนไหนของร่างกายให้สึกหรอ หรือเนื้อหนังส่วนไหนมันจะกระเด็นออกจากร่างบ้าง ก็ไม่มี แต่ทำไมยังเป็นทุกข์ ก็เพราะมีเราตามอวัยวะส่วนต่างๆ คือเหมารวมเอาทุกส่วนของร่างกายนี้ว่าเรา คือยึดรูปอวัยวะทุกส่วนว่าเป็นเรา ยึดความรู้สึก เวทนาสุขทุกข์ว่าเป็นเรา ยึดความจำคือสัญญาเรื่องโน้นเรื่องนี้ได้ว่าเป็นเรา ยึดว่าเราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือสังขารว่าเราคิด ยึดว่าเราเป็นผู้รู้ เราเป็นผู้รู้สึกทุกข์ เราเป็นผู้รู้สึกสุข คือวิญญาณว่าเป็นเรา องค์ประกอบห้าอย่างนี้แหละมันสร้างเรา หากรู้ทันองค์ประกอบห้าอย่างนี้แล้ว ผัสสะ การหลงว่าเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเรารู้รสเราเย็น ร้อนอ่อนแข็ง เราคิดก็ไม่มี มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันแค่นั้นเอง เช่นอยากกินมะม่วง ก็กินมะม่วงไป เนื้อมะม่วงก็กระทบลิ้นฟันเคี้ยวเพื่อบดให้ละเอียด เนื้อมะม่วงไหลไปตามลำไส้และนอนนิ่งอยู่ในกระเพาะ น้ำย่อยออกมาเผาผลาญ ส่งชิ้นมะม่วงที่เล็กที่สุดแม้ตาก็มองไม่เห็นไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย เนื้อมะม่วงกลายเป็นทุกส่วนของร่างกาย เช่นเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นกระดูกเป็นตับไตไส้พุง และแม้เป็นอารมณ์แห่งจิต การเดินทางของมะม่วงนั้นมีใครสั่งให้มันไปทำหน้าที่ต่างๆของร่างกายบ้าง ก็ไม่มี มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง จิตสุขและทุกข์ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน แม้จิตที่ยึดมั่นว่าเราว่าของเรา มันก็เป็นหน้าที่ของจิตตัวนั้น ที่ทำหน้าที่ของมันตามเหตุตามปัจจัยของมัน คือหน้าที่ของจิตตัวนี้มันต้องโง่ และต้องทำหน้าที่โง่ให้มากที่สุด หากจนมุมจริงๆมันก็หนีไม่เอาแล้ว เช่นหลงยึดน้ำลายที่ยังไม่ออกจากกายว่าเป็นเราเป็นตัวเรา แต่เมื่อใดน้ำลายกระเด็นออกจากปากแล้ว ให้ความโง่ตัวนี้มันไปดื่มกลืนกินน้ำลายนั้นมันก็ไม่เอา มันหนีไปแล้ว แม้จิตที่หลงยึดความคิดอื่นๆก็เป็นไปทำนองนี้ จิตนี้ก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของธรรมชาติ อันไหนเกิดบ่อย อันนั้นก็มีปริมาณมาก ความคิดหลงยึดเกิดบ่อยมันเพิ่มปริมาณตัวมันเองมาก มากจนไม่รู้อะไรถูกอะไรผิด มันจึงพาทำชั่วได้สบายๆ เมื่อเข้าใจความจริงของธรรมชาติ ว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้ว สุขทุกข์ของเราก็ไม่มี เราเขาก็ไม่มี เพราะหลงยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเรา จึงหลงยึดตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจว่าเป็นเรา เมื่อไม่หลงยึดเอาขันธ์ห้าให้เป็นเราแล้ว ผัสสะ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจก็ไม่มีเรา ผัสสะก็ดับตั้งแต่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกรู้กลิ่น ลิ้นรู้รส กายเย็นร้อน อ่อนแข็ง สติเห็นความคิด สมดังพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เธอทั้งหลายได้รับสุขและทุกข์ในบ้านหรือในป่า ไม่ควรใส่ใจสุขและทุกข์นั้นว่ามีสาเหตุมาจากตนหรือคนอื่น ผัสสะทั้งหลายจะสัมผัสได้ก็เพราะอาศัย อุปนิธิ อุปธิ เมื่อไม่มีอุปธิ ผัสสะทั้งหลายจะสัมผัสได้อย่างไร <coughs> การที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีคนเคารพนับถือพระองค์มาก ก็เพราะพระองค์สั่งสมบุญไว้มากมาย แม้พระภิกษุสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน บุญนั้นเองทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า บุญนั้นเองทำให้มีคนบวชตามพระองค์มากมาย เป็นพระอรหันต์มากมายเหลือขนานับ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมให้คนเห็นตามมากมาย หมู่มนุษย์เทวดาเคารพนับถือพระองค์ เพราะพระองค์ทรงมีพระเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ ไม่ได้แสดงธรรมเพื่อให้ใครมาเคารพนับถือ คนที่พิสูจน์ธรรมะนั้นแล้วเห็นตามความเป็นจริง จึงศรัทธาเคารพนับถือพระองค์และพระภิกษุสงฆ์ แล้วจึงกล้าทำบุญอย่างไม่สงสัยเพราะเห็นจริงแล้ว นักบวชอื่นๆที่ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์ก็อับแสงไปเอง ทั้งที่เมื่อก่อนมีคนเคารพนับถือมาก มีลาภสักการะมาก แต่บัดนี้หมดแล้วจึงหาวิธีกำจัดพระพุทธเจ้า เที่ยวด่าว่าข่มขู่เกรี้ยวกราดพระภิกษุสงฆ์ คนขี้อิจฉาริษยามีนิสัยอย่างนี้ทุกราย ทุกยุคทุกสมัย เพราะเขาเป็นคนชั่ว จึงคิดแบบชั่วๆ หาทางทำลาย หาทางกำจัด แทนที่จะเอาอย่างคนดี คนที่ประสบความสำเร็จ กลับทำลายเพื่อให้ตนโดดเด่น คนขี้อิจฉาริษยาไม่มีใครโดดเด่นจริง ถึงกำจัดคนที่ตนอิจฉาริษยาได้ แต่ไม่นานเลย เขาจะต้องล่มสลาย มีนรก เปรต คอยอยู่เบื้องหน้าแน่นอน บางคนอาจทำลายคนที่ตนอิจฉาริษยาไม่ได้ แพ้ภัยตัวเองก็มากมาย คนดีจริง จึงไม่ควรสนใจใส่ใจกับคนชั่วให้เสียเวลาทำความดีของตน หรือเอาคนชั่วเหล่านั้น เพิ่มพูนขันติธรรมของตนให้สูงยิ่งขึ้น ด้วยการทำตนดังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วนั้นเถิด สาธุ สาธุ สาธุ